สอนแบ่งปันวิธีสร้างแพทเทิร์นเสื้อปกเทเลอร์เป็นเสื้อครอปตัวสั้นทรงหลวม ดูเทคนิคการเก็บทรงเสื้อให้ออกมาทรงสวย ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆในการสร้างแพทเทิร์นไปเรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันกับก้อยได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างแบบเสื้อ ปกเทเลอร์ตัวปล่อย เป็นเสื้อตัวสั้นนะคะ เสื้อครอปประมาณนั้นแบบเหมือนหน้าปกเลยนะคะ เพื่อนๆสร้างแพทเทิร์นเสื้อพื้นฐานตัวปล่อยขึ้นมาก่อนนะ เพื่อนๆไปดูที่ อี พี หนึ่งเจ็ดแปดนะคะ วิธีขีดเส้นร่างเส้นของการสร้างเสื้อพื้นฐานนะคะ ตัวนี้ก็จะบอกการบวกสัดส่วน ของทรงเสื้อให้เพื่อนๆได้ ไปบวกสัดส่วนของเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กเราบวกตามตามสัดส่วนนะคะ ในส่วนของรอบอกนะคะ บวกหกเซนถึงแปดถึงสิบ ซีเอ็ม นะคะ ตัวนี้สะโพกบวกห้าถึงหก ซีเอ็ม แปด ซีเอ็ม ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเสื้อเขาจะตัวสั้นเลยเอวมานิดหน่อย แต่เราก็ต้องร่างเส้นสะโพกขึ้นมาก่อนเนาะให้เป็นแนวทาง ในส่วนของรักแร้นะคะ บวกห้าถึงหกถึงแปด ซีเอ็ม นะคะ ให้บวกเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของเรานะคะ เราตัวใหญ่ขึ้นอกเราใหญ่ขึ้นแล้วก็บวกเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของเรา ตัวนี้ก็จะไม่ได้สร้างแขนให้ดูนะคะ เป็นเสื้อแขนสั้นแบบธรรมดา เพื่อนๆไปดูที่ อี พี ห้าเจ็ด นะคะ สร้างพื้นฐานแขนเสื้อนะคะ อี พี ห้าเจ็ด ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็ร่างเสร็จแล้วเรียบร้อย การสร้างนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเผื่อยื่นติดเกยติดกระดุมนะคะ เผื่อยื่นติดกระดุมอยู่ที่สองเซนครึ่งจากจุดนี้นะ แล้วตีเส้นเป็นเส้นกลางหน้า เรายื่นติดกระดุมอยู่ที่สองเซนครึ่ง เส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหน้านะคะ เส้นกลางเนาะ เส้นกลางค่ะ แล้วก็กำหนดความยาวเสื้อเลย เสื้ออาจจะยาวเลยเอวมาประมาณห้า ประมาณห้าเซน เรากำหนดความยาวเสื้อตามที่เราต้องการเลยนะคะ อันนี้เส้นเอว อกนะคะ เอว สะโพกบน สะโพกล่าง เส้นเอวอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นก็จะวัดจากเส้นเอวลงมาประมาณห้าเซนไว้ก่อนนะคะ ห้าเซน ขีดเส้น เราต้องการความยาวของเสื้อเท่าไหร่เรากำหนดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็จะตัดออกไปก่อนนะ เดี๋ยวจะแต่งทรงเสื้อด้วยนะคะ ความยาวแล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เรานะ เพื่อนๆจะใช้อยู่ที่เส้นสะโพกเล็กก็ได้นะ อ่า การใส่ใช้ชีวิตประจำวันของเราอะ แต่ถ้าเด็กวัยรุ่นน่ะไม่เป็นไรเนาะ คุณแม่บ้านแบบว่าอย่างเราเราใส่ให้ยาวจากเส้นเอวประมาณสิบเซนก็ได้เนาะ อันนี้ก็ตัดเผื่อไว้ก่อน ก็จะผ่าตรงกลางเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับไหล่ก่อนนะ นี่ค่ะ ปรับไหล่ก่อนเลย นะคะ พับเส้นไหล่ เราจะต้องปรับไหล่นะคะ เสื้อเราจะได้ไม่หงายหลังนะ นี่ค่ะชน ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบแบบที่ก้อยพาทำเส้นคอนะคะ ในส่วนของเส้นคอ จุดคอตรงนี้นะคะ ให้ชนกันเนาะ นี่ค่ะ ให้ตรงกัน เช็คเลยนะคะ ตรงรักแร้ที่เราโค้งโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ การปรับไหล่นะ นี่ค่ะ จากจุดนี้มาจุดนี้เราปรับเลยค่ะ ปรับไหล่นะ จับขึ้นมาได้เท่าไหร่เราหารสองนะ หารสองค่ะ ทบสายวัด แล้ววางจากจุดชิ้นหลังนะคะ ถึงตรงไหนนี่ค่ะ ตรงนี้ อันนี้คือเส้นกลาง ชิ้นหลังให้สูงกว่าชิ้นหน้าประมาณหนึ่งเซนครึ่งหรือประมาณครึ่งนิ้วนะคะหนึ่งเซนครึ่งนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ขีดเลย ให้ชิ้นหลัง สูงกว่าชิ้นหน้าหนึ่งเซนครึ่งนะคะหนึ่งเซนก็ได้นะคะ แล้วแต่นะเพื่อนๆขานี่ค่ะ อันนี้เส้นกลางนะคะ ที่เราหารสองได้อยู่ตรงนี้เราก็วัดลงมาประมาณหนึ่งเซนครึ่งหรือครึ่งนิ้ว ปรับเสื้อนะคะ ปรับไหล่เสื้อขีดลงมาจากเส้นคอขีดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือการปรับไหล่นะคะ ทีนี้เราก็เปิดตรงอะไรที่เราชนกันตรงนี้ออกไป เราวัดเลย จากเส้นไหล่เดิมชิ้นหน้าเราลงมาเท่าไหร่หนึ่งเซนครึ่ง ด้านหลังเราก็ยกเข้าขึ้นมาหนึ่งเซนครึ่งนะคะ เราจะได้ชิ้นหลังสูงกว่าชิ้นหน้านะคะ ประมาณหนึ่งเซนครึ่ง นะคะ นี่คือการปรับไหล่นะคะ เส้นนี้ไม่เอานะคะ ชิ้นหน้าเราก็ไม่เอาแล้วนะ ชิ้นนี้ ไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้าหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราโค้งรักแร้ใหม่นะ แล้วเราเช็คอ่าขอโทษค่ะ แล้วเราเช็คนะคะ รอบวงแขน แขนหน้าและแขนหลัง ได้เท่ากับรอบรอบรักแร้ที่เราบวกรวมแล้วหรือยังนะคะ จดตัวเลขเอาไว้แล้วเราเรานำไปสร้างแขนเสื้อนะคะ อี พี ห้าเจ็ด นะ อันนี้เสร็จแล้วนะในการปรับไหล่นะคะ ทีนี้ จะมาคำนวณในส่วนของความยาวเสื้อนะคะ ความยาวเสื้อนี่ค่ะ เดี๋ยวเช็คก่อนนะคะ เดี๋ยวเช็คในส่วนของวงแขนก่อนว่าเขาโค้งสวยไหมนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะไม่ให้เขาหักแบบนี้นะ ไปให้เขาแหลมทิ่มแบบนี้นะคะ ให้เขาโค้งเวลาเราไปเข้าแขนนะจะได้สวยๆนี่ค่ะ นะ อันนี้ผ่านนะ ก้อยปัดผ่านนะคะเรียบร้อย ความยาวเสื้อนะคะ ตรงนี้เส้นเอว ประมาณนี้ เก็บ ขึ้นมาประมาณครึ่งเซนนะคะ นี่ค่ะ ครึ่งเซนถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะนี่ค่ะ แล้วก็แต่งชายนิดหน่อยนะคะ แต่งชายนิดหน่อยไม่ต้องเยอะหรอกเพราะเสื้อตัวสั้นไม่ถึงหน้าท้องนะคะ ไม่ถึงเส้นสะโพกนะคะ นี่เลยประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งตรงชายด้านข้างว่าเราจะเก็บเข้าไหมเพราะว่าเสื้อเราบวกสะโพกอ่ะค่อนข้างเยอะนะ เราไม่ต้องการให้เสื้อเข้ากลางไปเราค่อยเก็บนะคะ ในส่วนของข้างนะคะ วัดเข้ามาอีกประมาณจากเส้นที่เราตีร่างเส้นนี้นะ เพื่อนๆค่ะเส้นที่เราตีร่างลงไปหาเส้นสะโพกตรงเส้นตรงตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆมองไปว่ามันใหญ่ไปเพื่อนๆเก็บเข้ามาจากเส้นที่เราตีเข้ามาหนึ่งเส้นแล้วตีเส้นใหม่นะอันนี้ก็จะบอกปรับเคล็ดลับให้นะคะของเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่ ไม่ชอบเพราะว่ามันตัวใหญ่ไปคือเสื้อมันตัวสั้น นะคะเสื้อมันตัวสั้น เก็บเข้ามาตีเดียวนี่ค่ะนี่ค่ะตีเดียวหาเส้นอกนะเก็บเข้ามาหนึ่งเซนนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย นะคะหรือเราจะใช้เส้นเดิมก็ได้แล้วแต่นะไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะคะเพียงแต่เราอยากแต่งทรงเสื้อให้สวยงามแค่นั้นเองอันนี้ก็บอกนะ เสร็จแล้วก็ตัดตัดออกไป อันนี้ก็จะขีดเป็นสองเส้นให้ลูกค้านะ นี่ค่ะ อันนี้ไซส์เล็กนะคะที่ก้อยสร้างเป็นไซส์เล็กนะไซส์ S ลูกค้าอกสามสิบเอง อาจจะแลดูเป็นตัว กระจี๊ดหนึ่งนี่ค่ะ เราจะใช้เส้นตรงก็ได้หรือเราจะเก็บเข้ามาจากข้างหนึ่งเซนนะคะแล้วก็ตีเส้นใหม่นะ ก็ตัดออกไปเลยนะคะ ค่ะ ต่อมาเราจะมาขีดปกนะคะเราจะมาสร้างปก ปกเสื้อเขาจะใหญ่นะเขาจะแลดูใหญ่ๆปกจะลึกนะคะ ตรงนี้เส้นกลางนะคะกลาง ยื่นติดกระดุมสองเซนครึ่งจากเส้นคอนะคะวัดลงมาสิบสามเซนเลยนะคะตามหน้าปกคอเลยนะจากจุดคอตรงนี้ วัดลงมาสิบสามเซนนะคะเพื่อนๆค่ะสิบสามเซนนะติ๊กนะคะติ๊กตรงเส้นกลางนะคะติ๊กจนตรงเส้นกลางนี้ เส้นนี้เป็นเส้นเผื่อยื่นติดกระดุมนะคะ จากปุ่มคอนะคะจากเส้นคอตรงนี้วัด ออกมาหนึ่งเซนครึ่งค่ะ หนึ่งเซนครึ่งนะคะนี่เลย ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วางจากจุดที่เราวัดออกมาหนึ่งเซนครึ่งผ่านจุดสิบสามเซนนะคะที่เรากำหนดนะนี่ค่ะแบบนี้นะ หาเส้นนี้ จริงๆแล้วเส้นนี้ก็ไม่ได้ตัดออกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาทำปกอ่ะมันจะต้องต่อต่อกระดาษอยู่แล้วก็เลยไม่ตัดออกเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอันนี้คืออะไรไม่ต้องไปมองนะ หลักๆก็คือเรายื่นเผื่อติดกระดุมก็แค่สองเซนครึ่งหรือประมาณหนึ่งนิ้วนะคะจากเส้นกลางออกมาสองเซนครึ่งนะคะอ่ะมาต่อเลย วางจากจุดเส้นที่เราวัดมาหนึ่งเซนครึ่งผ่านจุดเส้นสิบสามเซนคอลึกสิบสามเซนนะคะ ตีเส้น นี่ค่ะ จุดคอลึกคือตรงนี้นะคะ จุดคอลึกคือตรงนี้นะคะ ทีนี้ปกนะคะเราต้องการใหญ่แค่ไหนให้สังเกตตรงปลายไหล่ตรงไหล่เราตรงเนี้ยเราจะใช้ครึ่งหนึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้ครึ่งหนึ่ง ในความใหญ่ของปกนะจากจุดนี้มาหาไหล่นี่ครึ่งหนึ่ง ถ้าในปกเขาอ่ะจะประมาณครึ่งหนึ่งหรือเล็กกว่าครึ่งหนึ่งมาเถิบมาด้านคอก็ได้แล้วแต่เรานี่ค่ะ เราจะบางนะให้สังเกตนะคะตรงจุดของปก ตรงนี้เส้นบ่าปกด้านล่างเขาจะอยู่ประมาณบ่านี่ค่ะเราก็สังเกตตรงนี้มันไม่มีตัวเลขบอกนะคะว่ากี่องศาเวลาก้อยสร้างอ่ะก็จะใช้กะสายตาเรามองจากแบบปกของเขา ว่าเขาอยู่ระดับไหนเส้นบ่าไหมนี่ก็ร่างขึ้นมาเลยค่ะวาง นะคะ วางเองแบบนี้ว่าปกเขาจะออกมารูปทรงไหนแล้วก็ขีดเลยนะคะนี่ค่ะ ขีดแบบนี้เลยนี่ค่ะ อันดับแรกก่อนเลย ในส่วนของปกล่างนะคะเราก็เอาก่อนด้านล่างก่อนนะนี่เลย วางไม้บรรทัดแบบนี้นี่ค่ะเห็นไหม อันนี้คือจุดปลายปกของเราที่สุดปกตรงนี้อันนี้เส้นคอลึกนะนี่ค่ะ เส้นบ่าตรงนี้ ปกเขาจะเหนือบ่าหน่อยหนึ่งก็คือจุดนี้ถูกต้องไหม อันนี้คือเส้นบ่าเหนือป่ามาหน่อยหนึ่งแล้วก็เถิบขึ้นมา ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้ปกใหญ่เกินเราก็ใช้ส่วนที่โค้งน้อยนะคะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงถ้าเราอยากให้ปกเขาเป็นถุงตรงนี้เราก็ใช้ส่วนที่โค้งเยอะนะคะการใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะเพื่อนๆขานี่ค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามใจเราเลยนะคะ ดูความเหมาะสมนะนี่ค่ะ นะคะได้แล้วในส่วนของด้านล่างนะคะ วัดขึ้นมานะคะจากจุดนี้วัดขึ้นมาห้าเซน นะคะ ห้าเซนนี่ค่ะ ติ๊ก มันขึ้นอยู่กับมือเราจะวาดไปนะคะห้าเซนตรงนี้ห้าเซนตรงนี้ห้าเซน นะคะ จากไหล่ที่เราร่างนะนี่ค่ะ ตรงนี้ งงไหมคะ งงไหม อันดับแรกเราก็วางก่อนเลย ให้มองเส้นบ่านะเวลาเราวาดปกนะคะให้มองเส้นบ่าตรงนี้คือเส้นบ่าของเรา ปกที่ในแบบเขาอะตกถึงเส้นบ่าไหมเขาไม่ได้อยู่ตรงเส้นบ่าตรงปลายปกตรงนี้นะคะเขาจะเหนือเส้นบ่าแล้วก็ขีดขึ้นมานะคะจากจุดนี้มาขีดเสร็จห้าเซนตีมุมให้สวยนะประมาณมุมสี่สิบห้าองศาเนี่ยตรงตรงจุดนี้นะประมาณนะสี่สิบห้าองศามุมนี้ ตรงนี้ห้าเซนตรงนี้จากจุดนี้มาก็ห้าเซนเช่นกันและตรงนี้เราก็ขีดใช้ไม้บรรทัดโค้งตวัดนะเราก็จะได้รูปร่างของปกเทเลอร์ทีนี้เราจะมาลอกปกออกมานะ เดี๋ยวก่อนที่จะลอกเราจะต้องคอหลังนะเราจะต้องหาคอหลังก่อนพับเส้นไหล่ที่เรา ปรับแล้วนะคะ นี่ค่ะ วางตรงเส้นคอให้ตรงกันนะคะนี่ค่ะ คอนี้นะคะ ออกด้านหน้าเขาจะออกมาประมาณหนึ่งเซนครึ่งถูกต้องไหมคะแล้วก็ติ๊กเลยนะติ๊กเลยนะ ในส่วนของคอด้านหลังนะคะวัดลงไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะหรือหนึ่งเซนก็ได้นะคะเพราะว่า คอเสื้อเขาใหญ่ปกเสื้อเขาใหญ่นะ เนี่ยวัดลงไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือหนึ่งเซนก็ได้นะแล้วเราโค้งเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ โค้งปก ใช้ไม้บรรทัดโค้งก็ได้นะคะแต่ก็ชอบใช้มือเพราะว่ามัน มันสวยกว่า มันแล้วแต่ถนัดนะ แล้วก็เราก็เช็คเลยคอหลังที่เราโค้งได้กี่เซนนะ นี่ค่ะตัวนี้ได้เก้าเซนครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ได้เก้าเซนครึ่งจดตัวเลขเอาไว้นะ จดตัวเลขเอาไว้นะ นี่ค่ะเราจะมาต่อกระดาษเสริมกระดาษเพื่อที่จะกลิ้งปกตรงนี้ออกไปนะก็ขออนุญาตต่อกระดาษแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ ทำการแยกปกด้านหลังนะคะว่าปกใหญ่เราจะแยกกี่เซนนะ การทำปกเทเลอร์มันจะมีหลายแบบนะ มันแล้วแต่ทรงของเสื้อนะคะพอเราต่อกระดาษเสร็จเราพับตามเส้นนี้นะคะนี่ค่ะเส้นที่เราขีดนะนี่ค่ะ พับเลย เรากลิ้งเลยนะคะ ไหลเส้นที่เราปรับลงมานะเส้นนี้ไม่ใช้นะ กลิ้งตามรูปที่เราวาดปกนะคะกลิ้งเส้นไหลด้วยนะนี่ค่ะกลิ้งเส้นไหลนี่ค่ะ กลิ้งออกไป นะกลิ้งทุกจุดนะ นี่ค่ะตรงนี้ด้วยนี่ค่ะ นะคะแล้วกางกระดาษออกมานะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มันโดนสกอตเทปที่ก้อยแปะมันจะมองไม่เห็น นี่ค่ะ ก็คือปกที่เรา กลิ้งตรงจุดนี้นะออกมามันจะเป็นลักษณะนี้นี่ค่ะ ไหลที่เรากลิ้งออกมาแล้วก็ขีดนะคะจากเส้นนี่ค่ะ ตรงนี้นะ นี่เลย นะคะ ทีนี้เราจะตียาวขึ้นไปก็คือส่วนของคอหลังที่เราโค้งได้เก้าเซนครึ่งนะคะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ใช้ตัวเลขของเราเก้าเซนครึ่งสิบเซนได้หมดนะตามสัดส่วนนะคะตามสัดส่วนนะ เก้าเซน เก้าเซนครึ่งหรือแปดเซนครึ่งก็ได้นะคะแล้วแต่ แล้วแต่เราแล้วแต่สัดส่วนตัวนี้ ลูกค้าต้องการปกใหญ่ก็ก็เลยไอทำคอตรงนี้ออกมาประมาณหนึ่ง หนึ่งเซนครึ่งนะคะ บางครั้งการสร้างปกเทเลอร์ก็ใช้จุดนี้เลยนะคะไม่ต้องวัดออกไปหนึ่งเซนครึ่งอ่ะมันแล้วแต่แบบและทรงของปกเสื้อนะคะตรงนี้ไม่มีกฎตายตัวนะคะเพื่อนๆค่ะแต่การสร้างหรือการแยกปกอาจจะทำเหมือนกันนะอันนี้ก็จะจะบอกให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ ได้เข้าใจนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพอเราติดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราใช้ไม้บรรทัดนี่ค่ะวางเส้นนี้เลยเส้นเดิมนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะจากจุดนี้เราตียาวขึ้นไปเลยนะคะตียาวขึ้นไปตรงจุดนี้เราก็ตีฉากขึ้นไปเลยนี่ค่ะ ตีตรงขึ้นไปก่อนนะคะ นี่เลยแบบนี้นะคะแล้วเราก็วัดเลยตรงคอหลังที่เราโค้งได้นะคะ จากจุดเส้นไหลขึ้นไปเท่ากับคอหลังที่เราโค้งได้นะคะ นี่ค่ะ เก้าเซนครึ่งถึงตรงไหนเราติ๊กติ๊กแล้วตีเป็นมุมฉากนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะตรงนี้คอตัวนี้ก็จะใช้วิธีแยกนะคะบางครั้งทรงปกของเสื้อเราก็จะขีดโค้งตรงนี้แล้วโค้งเอาแล้วตีมุมฉากนะคะ แต่ตามที่ก้อยมองปกตัวนี้ถ้าเราไม่แยกด้าน ปกจะเอาไม่อยู่ เวลาแบบปกออกมามันจะแลไม่ค่อยสวยสังเกตตรงไม้ตรงข้างคอตรงไหล่ตรงเนี้ยประมาณเขาจะแลดูโค้งๆหน่อยแต่ถ้าเราตีตรงขึ้นมาแล้วโค้งใช้โค้งตรงนี้หน่อยนึงอ่ะมันจะไม่ได้หลังเหมือนในหน้าปกเนาะ อันนี้เสร็จแล้ว จากจุดนี้นะคะหาเส้นคอหลังที่เราวัดออกมาเราจะแบ่งสามช่องก็คือหารสามนะให้ ประมาณนะประมาณก็คือหารสามนี่ค่ะอันนี้ใช้กะนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ นี่ค่ะ ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ แล้วก็จะตัดตรงจุดนี้ออกไปก่อนนะ นี่ค่ะ ตัดแยกนะคะ นี่ค่ะ แยกช่องละ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ปกเสื้อนะคะ ปกเทเลอร์ ปกใหญ่ขึ้นเราก็แยกตรงนี้เยอะขึ้น จริงๆแล้วถ้าปกเล็กแยกอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ ครึ่งของครึ่งเซนนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะแยกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ ในการแยกปกตรงนี้นะ นี่ค่ะ แต่ถ้าปกใหญ่กว่านี้เราจะต้องแยกเยอะนะคะ ถ้าเราแยกไม่เยอะ แยกน้อยมันจะรั้งและตรึงเวลาแบะปกออกมาตรงคอเสื้อด้านหลังนะ ก็ขออนุญาตใช้กระดาษเสริมนะคะ แป๊บหนึ่ง แยกช่องละ ศูนย์จุดห้า นะคะ นี่ค่ะ วางเลย นี่ค่ะ เขาจะแลดูโค้งหน่อยหนึ่งนะคะ ตรงนี้แล้วก็แต่งเข้าหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็เช็คเลยนะคะ ตรงเนี้ยกี่เซน เราก็วัดลงมาให้ตีให้เสมอกันนะคะ วัดจากจุดนี้มากี่เซน นะคะ นี่ค่ะ แต่งให้สวยนะ นี่ค่ะ ประมาณ ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ ปกเทเลอร์การเข้าปกนะคะเพื่อนๆเห็นจุดนี้ไหม เราจะขีดเป็นมุมเหลี่ยมก็ได้หรือเราจะโค้งก็ได้นะคะตรงจุดนี้คือการตัดต่อนะคะตัดต่อตรงนี้อาจจะเป็นมุมเหลี่ยมนะคะนี่ค่ะคือการเข้าปกจะทำเป็นมุมเหลี่ยมนะ นี่ค่ะจะทำเป็นมุมเหลี่ยมหรือเราจะโค้งก็ได้นะคะแล้วแต่เราตรงจุดนี้นิดเดียวตวัดให้เป็น มุมโค้งนะคะสำหรับมือใหม่ที่ ที่ยังไม่เก่งอ่ะนะคะเราต่อตรงนี้เป็นมุมโค้งก็ได้นะนี่ค่ะ เนี่ยนี่ค่ะ นะคะโค้งนิดหน่อยก็ได้แล้วแต่เรานี่ค่ะ ส่วนตัวก้อยก้อยชอบตัดต่อเหลี่ยมนะ นี่ค่ะ เราจะทำเป็นโค้งเวลาเราไปต่อปกเทเลอร์วาดโค้งก็ได้นะคะ อันนี้บอกเพื่อนๆให้สองแบบนะนี่ค่ะอันนี้ก็แบบเหลี่ยม แต่ก้อยทำแบบเหลี่ยมนะ ตัดออกไปค่ะ ก่อนตัดเราก็เช็คปกซะหน่อยหนึ่งนี่ค่ะคือปกเสื้อเนี่ยนะคะเราร่างตรงนี้ขึ้นมาเราจะมองเห็นรูปร่างเวลาเรา แบะปกออกไปเราจะรู้เลยว่าปกเราจะหยุดประมาณนี้ถ้าเราวาดแบบนี้นะคะ ข้อดีของการสร้างปกใน ในตัวแพทเทิร์นนะ เดี๋ยวก็จะขีดกระดุมให้ดูนะ นี่ค่ะ การตัดสาบนะคะปกเทเลอร์นะ เป็นเสื้อตัวปล่อยก็จริงถ้าเราพอมีผ้านะคะก็แนะนำนะ สาบในส่วนของด้านล่าง หากระดุมก่อนนะคะการหากระดุมนะนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือเส้นกลางนะเราเราวัดเข้ามาสองเซนครึ่งอยู่แล้วถูกต้องไหมเส้นกลางเราวัดจากปุ่มนี้เราขีดตีเส้นก่อนเราหาจุดนี่ค่ะอันนี้คือจุดหักปกถูกต้องไหมคะ นี่ค่ะอันนี้คือกระดุมเม็ดแรกนะคะวัดจากเส้น เข้ามาหนึ่งเซนครึ่งนะคะหนึ่งเซนครึ่ง นี่ค่ะ กระดุมจะใหญ่ ใหญ่เล็กขึ้นอยู่กับเรานะตัวนี้ก็จะทำกระดุมใหญ่ให้ลูกค้าอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะรังกระดุมนะนี่ค่ะ อันนี้คือเส้นกลางเพื่อนๆสังเกตดีๆนะ เราไม่ได้ใช้เส้นกลางเป็นตัวเริ่มในการทำรังกระดุมนะคะวัดจากเส้นริมตรงนี้วัดมาหนึ่งเซนครึ่ง แล้วก็กำหนดความความใหญ่ของรังกระดุมเรากี่นิ้วเรากำหนดเลยนะทีนี้เราก็ ต่อด้วยเม็ดที่สอง รางกระดุมช่องไฟการห่างกระดุมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความยาวของเสื้อ นะคะขึ้นอยู่กับความยาวของเสื้อ ตัวนี้ก็จะจากจุดนี้ลงมานะห้านิ้ว นี่ค่ะ ก็เอาแบบไม่เหมือน ในหน้าปกให้ลูกค้าเลยนี่ค่ะก็จะประมาณนี้นี่ค่ะ ก็วัดจากริมนี้เข้ามาหนึ่งเซนครึ่งเช่นกันค่ะ นี่เลยนี่ค่ะ ความกว้างของกระดุมสองเซนครึ่งก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะนี่ค่ะ นี่เลย ทีนี้สาบนะคะถ้าเราพอมีผ้าปกติแล้วงานขายเนาะ เขาจะตัดแบบนี้ สาบเราก็วัดจากมาให้กะพอดีสวยนะให้มันพ้นรังกระดุมนะคะให้พ้นรังกระดุมเนี่ยก็คือสามนิ้วจากจุดนี้รังกระดุมอยู่ตรงนี้สาบเราก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะให้เขาพ้นรังกระดุมเวลาเราสอยรังกระดุมนะอันนี้คือส่วนของตัวเสื้อ ปกติแล้วงานขายนะเขาก็จะใช้สาบแบบนี้เล็กๆนะเล็กๆก็คือ จุดนี้นี่ค่ะก็คือการทำเสื้อขายนะเขาจะใช้สาบอย่างนี้ถ้าในกรณีที่เราพอมีผ้าแนะนำให้เพื่อนๆตัดสาบนะคะถึงรักแร้เลยนี่ค่ะถึงเส้นบ่าโค้งมาแบบนี้นะ เสื้อมันจะสวยต่างกันนะนี่ค่ะถ้าเราพอมีผ้านะคะเราแนะนำก็แนะนำให้ตัดสาบใหญ่ ตรงจุดนี้ใช้โค้งแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เราจะได้เสื้อที่สวยนะไหนๆเราก็ตัดเสื้อใส่เองแล้วนะคะ อ่าอันนี้ก็ไม่ได้สร้างแขนให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆไปดูวิธีสร้างแขนเสื้อ อี พี ห้าสิบเจ็ด นะคะแขนเสื้อพื้นฐานเสร็จแล้วนะคะเพื่อนค่ะ วิธีสร้างเสื้อปกเทเลอร์อันนี้ตัดออกเลยนะคะเพื่อนนะคะตัดออกไปเลยนะ ตัดออกไปเลยนี่ค่ะ เราก็จะได้ปกเทเลอร์แบบตามหน้าปกนะ นี่นำไปตัดเสื้อได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ